สวัสดีลูกเพจทุกท่านและผู้ติดตามทุกๆคนนะครับวันนี้จะมาสรุปผลการแข่งฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ 23 ตุลาคมให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะครับว่าคู่ไหนลีกไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนัดที่ 9 สเปอร์เอาชนะฟูแล่มไป 2-0 สรุปตารางคะแนนในส่วนของพรีเมียร์ลีกอังกฤษอันดับ 1 สเปอร์ 9 นัด 23 แต้มอันดับที่2แมนเชสเตอร์ซิตี้ 9 นัด 21 แต้ม 3 อาร์เซนอล 9 นัด 21 แต้ม 4 ลิเวอร์พูล 9 นัด 20 แต้ม 5 แอสตันวิลล่า 9 นัด 19 แต้ม 6 นิวคาสเซิล 9 นัด 16 แต้ม 7 ไบรตัน 9 นัด 16 แต้ม 8 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 9 นัด 15 แต้ม 9 เวสต์แฮม 9 นัด 14 แต้ม 10 เชลซี 9 นัด 12 แต้ม 11 คริสตัลพาเลซ 9 นัด 12 แต้ม 12 วูล์ฟแฮมป์ตัน 9 นัด 11 แต้ม 13 ฟูแล่ม 9 นัด 11 แต้ม 14 เบรนท์ฟอร์ด 9 นัด 10 แต้ม 15 นอตติงแฮมฟอเรสต์ 9 นัด 10 แต้ม 16 เอเวอร์ตัน 9 นัด 7 แต้ม 17 ลูตันทาวน์ 9 นัด 5 แต้ม 18 เบิร์นลี่ 9 นัด 4 แต้ม 19 บอร์นมัธ 9 นัด 13 แต้ม 20 เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 9 นัด 1 แต้ม ผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปนนัดที่ 10 บาเลนเซียเอาชนะคาดิซไป 2-0 สรุปตารางคะแนนของลาลิก้าสเปนอันดับ 1 เรอัลมาดริด 10 นัด 25 แต้มอันดับที่ 2 คิโรนา 10 นัด 25 แต้ม 3 บาร์เซโลนา 10 นัด 24 แต้ม 4 แอตเลติโกมาดริด 9 นัด 22 แต้ม 5 เรอัลโซซิดัด 10 นัด 18 แต้ม 6 แอตเลติกบิลเบา 10 นัด 17 แต้ม 7 ราโยวิกาโน 10 นัด 16 แต้ม 8 บาเลนเซีย 10 นัด 14 แต้ม 9 เรอัลเบติสครับ 10 นัด 14 แต้ม 10 โอซาซูน่า 10 นัด 13 แต้ม 11 เคตาเฟ่ 10 นัด 11 แต้ม 12 ลาพามัส 10 นัด 11 แต้ม 13 เซบีย่า 9 นัด 9 แต้ม 14 บียาร์เรอัล 10 นัด 9 แต้ม 15 อาราเบส 10 นัด 9 แต้ม 16 คาดิซ 10 นัด 9 แต้ม 17 มายอร์กา 10 นัด 8 แต้ม 18 เซลตาบิโก้ 10 นัด 6 แต้ม 19 กรานาดา 10 นัด 6 แต้ม และอันดับที่ 20 อัลเมเรีย 10 นัด 3 แต้ม ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนัดที่ 9 อูดิเนเซ่เสมอเลเช่ 1-1 และฟิออเรนติน่าพลิกล็อกพ่ายเอมโปลีไป 0-2 สรุปตารางคะแนนในส่วนของกัลโช่เซเรียอาอิตาลีอันดับ 1 อินเตอร์มิลาน 9 นัด 22 แต้ม 2 เอซีมิลาน 9 นัด 21 แต้ม 3 ยูเวนตุส 9 นัด 20 แต้ม 4 นาโปลี 9 นัด 17 แต้ม 5 ฟิออเรนติน่า 9 นัด 17 แต้ม 6 ครับอตาลันตา 9 นัด 16 แต้ม 7 โรม่า 9 นัด 14 แต้ม 8 โบโลญญา 9 นัด 14 แต้ม 9 ลาซิโอ 9 นัด 13 แต้ม 10 เลเช่ 9 นัด 13 แต้ม 11 มอนซา9นัด 12 แต้ม 12 โฟซิโนเน่9นัด 12 แต้ม 13 ซัสโซโล9นัด 10 แต้ม 14 โตริโน่9นัด 9 แต้ม 15 เจนัว9นัด 8 แต้ม 16 เวโรนา9นัด 8 แต้ม 17 เอมโปลี9นัด 7 แต้ม 18 โอเดนเซ่9นัด 6 แต้ม 19 ไซแลนิตาน่า9นัด 4 แต้ม และอันดับที่ 10 กายาลี9นัด 3 แต้ม ผลฟุตบอล เอเอฟซี แชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่ม AGMK พ่ายกับทางด้านเซบาฮานไป1-3 นาบาฮอเอาชนะทางด้านของนาซาจีไป2-1 ซาจาเอาชนะนาซาไป1-0 อันอิติฮัดเอาชนะอันกัวไป1-0 อันฮิลาดเอาชนะมุมไบซิตี้6-0 และอันซาร์เอาชนะอันไฟซาลีไป6-0 ผลฟุตบอลกัลโช่ เซเรีย บีอิตาลี ปาเลโมเสมอสเปเซียไป2-2 ผลฟุตบอลเซกุนด้าลีกาของสเปน อันคอคอนเสมอคาตาเคนาไป1-1 ผลฟุตบอลลีกเดอร์ของฝรั่งเศส ลาวาลัวพ่ายกับด้านเซนเอเตียนไป0-1 ผลฟุตบอลเอเตอร์ดิวิซีของเนเธอร์แลนด์ โกนิงเกนเสมอเอมเมน0-0 ท็อปออสเอาชนะยองอูทักไป2-0 PSV ยุชนพ่าย FC ไอเฟน3-4 เอไซลักมายุวชนเอาชนะเดอะกัปสครับไป3-0 อาแจกยุวชนเสมอกับทางด้านเดนฮาร์ดไป0-0 และเฮลมอสสปอร์ตเสมอทางด้านดอทเดสไป1-1 ผลฟุตบอลรอบโลกที่น่าสนใจ ซูเปอร์ลีกของเดนมาร์ก โอเดนเซ่พ่ายกับด้านมิทแลนด์ไป1-2 ผลฟุตบอลออสเวนคานสวีเดน วานาโมเอาชนะโกเทนบอกไป3-1 และเอสบอกเอาชนะทางด้านของ AIK โซนาไป3-0 ผลฟุตบอลซูเปอร์ลีกของตุรกีแทบซอนสเปอร์เอาชนะอารัญญาสเปอร์ไป1-0 และฟาติคารากุมลุสเอาชนะทางด้านของอานาดาเดมิสเปอร์ไป2-0 โอเคนะครับผมเนี่ยเป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ